ลำดับสายพญานาคในแดนบาดาลหนึ่งพญานาคสายราชาธิราช กษัตริย์นาคราชผู้ครองบัลลังก์แก้ว ปกครองด้วยเดชานุภาพและความยุติธรรม มีสิทธิชี้ขาดความเป็นไปของโลกบาดาล ทุกถ้อยคำคือกฎ ทุกการตัดสินคือชะตาของเผ่าพันธุ์ทั้งมวล สอง พญานาคสายปราชญ์วิชา ผู้ทรงปัญญา รู้เวทมนต์และคัมภีร์ลี้ลับ เป็นที่ปรึกษาของราชาธิราช พวกเขาเก็บรักษาความรู้โบราณ ว่ากันว่ามีตำราที่แม้แต่เทพเทวาก็ยังมิอาจอ่านได้จนสิ้น สาม พญานาคสายนักรบอารักขี นักรบผู้มีเกียรติ คอยปกป้องบาดาล บัลลังก์และศาสนสถาน ทุกเกล็ดบนร่างกายล้วนเป็นเกราะ ทุกลมหายใจคือคำสาบานที่จะไม่ยอมให้ศัตรูใดทำลายเกียรติของโลกนาค สี่ พญานาคสายพิทักษ์สถิต ผู้เฝ้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เช่นพระธาตุ บึง ถ้ำ และแม่น้ำ คอยรักษาพื้นที่เฉพาะมิให้ถูกล่วงละเมิด พวกเขาไม่ปรากฏตัวตน แต่เมื่อใดที่มีผู้บุกรุกโดยไม่เคารพ จะต้องพบเจอกับเคราะห์กรรมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ห้า พญานาคสายบุญบารมี นาคผู้สร้างบุญ อุทิศผลบุญ เกื้อหนุนโลกมนุษย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกครั้งที่มนุษย์ทำบุญแล้วอุทิศไปยังบาดาล แสงบุญจะปรากฏ และพญานาคสายนี้จะเป็นผู้รับและส่งต่อไปยังเผ่าพันธุ์ หก พญานาคสายเพียรภาวนา ผู้บำเพ็ญสมาธิ บำเพ็ญเพียรภาวนาเข้าถึงฤทธิ์ทางจิต ในความเงียบสงัดของบาดาล เสียงภาวนาของพวกเขาก้องสะท้อน กลายเป็นพลังที่ช่วยรักษาสมดุลระหว่างภพ เจ็ด พญานาคสายผู้สร้างหรือช่างศิลป์แห่งบาดาล ผู้สร้างปราสาทแก้ว บันไดพญานาค และสถาปัตยกรรมศักดิ์สิทธิ์ ทุกผลงานคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีชีวิต ศิลป์ของพวกเขาจัดเป็นพลังงานที่เชื่อมโลกมนุษย์กับโลกพญานาค แปด พญานาคสายรังสรรค์ กัปการ ผู้สร้างสรรค์ ศิลป์ดนตรี วรรณกรรม เรื่องเล่า เพื่อคงไว้ ซึ่งวัฒนธรรมบาดาล เสียงดนตรีและบทกวี มะก้อง สะท้อนในพิธีศักดิ์สิทธิ์ เก้า พญานาคสายศิลป์ รื่นรม นาคผู้ร่ายรำ ขับเสภา บรรเลงดนตรี เติมความสุขถวายแด่เทพเทวา และเหล่านาคชั้นสูง บางครั้งการร่ายรำเพียงหนึ่งท่วงท่า สามารถปลุกพลังบาดาล หรือบรรเทาความโกรธแค้นของพญานาคองค์ใหญ่ได้ สิบ พญานาคสายทูต ผู้ประสานสัมพันธ์กับโลกมนุษย์ เทพ และเผ่าพันธุ์อื่น สร้างสมดุลระหว่างภพ ถ้อยคำของพวกเขามีค่ายิ่งกว่าดาบ เพราะสามารถเปลี่ยนศึกสงครามให้กลายเป็นสันติภาพได้ในพริบตา สิบเอ็ด พญานาคสาย อสูรนาคา พญานาคที่หลงในมนต์ดำ เวทอสูรและอำนาจมืด มีฤทธิ์ร้ายแรง มักสร้างความปั่นป่วนแก่โลกบาดาล เกล็ดของพวกเขามักดำทมิฬ ดวงตาแดงฉาน สัมผัสได้ถึงพลังงานอันร้ายกาจน่ากลัว สิบสอง สายกิเลสเสเพน นาคผู้มัวเมาในสุรา กาม ราคะ ขาดสติ เกเรวุ่นวาย พวกเขาคือผู้ถูกกิเลสครอบงำ แม้มีฤทธิ์แต่ไร้การควบคุม หลายครั้งเป็นต้นเหตุแห่งหายนะที่เผ่าพันธุ์อื่นต้องตามแก้ไข